พบกันอีกแล้วค่ะ หายไป 2-3 วันนะคะพอดีมันมี ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังค่ะ มันก็เลย ต้องอะไร จัดการหรือเคลียร์หรืออะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้เราควบคุมไม่ได้ นะ ควบคุมสิ่งรอบตัวก็ไม่ได้แม้แต่กายเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย แล้วก็ควบคุมไม่ได้นะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะ ทำให้ ทุกสรรพสิ่งอยู่ใน คอนโทรลของเราได้คือลมหายใจนะคะ ลมหายใจนี้มีลักษณะพิเศษนะคะ เมื่อใครที่มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เราจะเห็นมันทำงานนะคะ ในขันธ์ห้านี้เราจะเห็นมันทำงาน มันทำงานอยู่ในสติสัมปชัญญะ อยู่ใน สิ่งที่เรา คอนโทรลมันได้อะนะ ก็คือสติสัมปชัญญะนี่แหละ คนที่จะมีสติสัมปชัญญะเข้มแข็งก็ต้องอยู่กับลมหายใจนะ เพราะว่าลมหายใจนี่ยิ่งกว่าพลังปรมาณู ตัดภพตัดชาติได้เลย เห็นไหม เพื่อนๆลองทำดูแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่จะสำคัญไปเท่าลมหายใจ ลมหายใจนี้คือ ชีวิตนะ ใครที่ เห็นอย่างอื่นสำคัญกว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกินกามเกียรติ หรือเรื่องอะไรข้างนอกตัวสำคัญน่ะ อันนั้นคิดผิดนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือลมหายใจนะ ถ้าเราไม่มีลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย อย่างอื่นก็ไม่มีความหมาย เห็นไหม ผู้ที่มีปัญญาญาณเนี่ยจะเห็นตรงนี้นะ จะเห็นว่าเมื่อเรามีสติกับลมหายใจแล้วเนี่ย เราสามารถจะคอนโทรล ทุกสรรพสิ่งให้อยู่ใน กรอบอยู่ในสิ่งที่มันไม่ทุกข์อ่ะ คำว่ากรอบหรือว่ามันจะอิสระไง มันกรอบในที่นี้คือ ทำให้เราจิตอิสระจากสิ่งที่มันจะมาทำให้เรา จิตกระเพื่อมชอบชังโลภโกรธหลงหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เรามี กามราคะปฏิฆะทั้งหลาย ถ้าเราอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอเนี่ย แม้แต่รูปนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีสติว่าอ๋อมันไม่เที่ยงนะคะ มันเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นะคะ เวทนานะ ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในกายและจิตของเรา มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเป็นทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นทุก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 ก็ดับไป นะ ถ้าเป็นสุขเวทนาก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับ เกิดขึ้นก็ดับเลยไวมาก สุขเวทนาหรือภพภูมิ สุคติภูมินะคะ ถ้าทุกเวทนาก็เป็นภพภูมิ เป็นทุกขติภูมินะคะ พวกเดรัจฉาน เปรตอสุรกายสัตว์นรกนะคะ เห็นไหม เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ได้เพศที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ถ้าอยู่กับอานาปานสติ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีจิต อิสระ ได้เพศบริสุทธิ์ คำว่าเพศบริสุทธิ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพศชายนะ เพศหญิงก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ คือคำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ก็คือคนที่ไม่ได้คิดว่า มันไม่ได้สุดโต่งไปทางหญิงหรือชายนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางๆ ถ้าเป็นหญิงมันก็จะเป็นลักษณะของผู้หญิง ถ้าเป็นชายก็จะเป็นลักษณะของผู้ชาย ซึ่งมีธรรมชาติของเขา แต่ถ้าเมื่อเราเนี่ย เอาอยู่กับอานาปานสติอยู่เสมอเสมอเนี่ยจิตใจเราจะเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงไปทางหญิงหรือชายนะคะ ไม่เอ็นเอียงนะ แต่ไม่ใช่กระเทยนะ ไม่ใช่ทอม ไม่ใช่ดี หรือไม่ใช่กระเทยนะอันนั้นก็เป็นลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง แต่คำว่าอยู่ในอานาปานสติแล้วเนี่ย ไม่เอ็นเอียงไปทางหญิงหรือชายเนี่ยคือจิตเป็นกลางจิตอิสระ จากอาการปรุงแต่งว่าชอบหรือไม่ชอบ ไม่มีอคติว่า เราทำอย่างนี้เพราะรักเพราะชังเพราะกลัวหรือเพราะหลงอะไรกันเนี่ยจะไม่มีละ เราจะมีสติหรือมีสติปัญญาแยกแยะว่าสิ่งที่เกิดกับชีวิตเราเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นอย่าไปหาเหตุผลอะไรทั้งหลาย เมื่อเราโกรธขึ้นมาเนี่ยกลับมาอยู่ที่ลมเลยนะคะ อยู่ที่ลมเลย ถ้าใครมาว่าอะไรให้เราโกรธเนี่ย หรือมาทำอะไรให้เราเห็นว่ามันไม่ชอบเนี่ย เราโกรธขึ้นมา รีบกลับมาที่ลมเลย สูดลมฟืดฟาด ฟืดฟาดสูดขึ้น ปล่อยออกมา สูดลมเข้าไปปล่อยออกมานี่นะ มันจะไปเป็นยาชาตึง ความคิดที่จะทำให้เราปรุงแต่งว่าโกรธหรือว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ย มันจะ ล็อกไว้นะคะ มันจะไม่ไปแต่งละ มันจะไม่ปรุงมาเป็นสังขารว่า ให้มันเป็นวจีกรรมขึ้นมานะคะ ทุกอย่างเนี่ยเกิดจากมโนกรรมใช่ไหม เมื่อหูได้ยินสิ่งไม่ดีเนี่ย มโนกรรมปรุงแต่งละ แล้วมันจะออกจากเป็นวจีกรรมเลย บางทีก็เป็นกายกรรมไปเลย เห็นไหม ฉะนั้นถ้าเอาลมหายใจมานี่นะ เกิดอะไรขึ้นจะเป็นเรื่อง เข้ามากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจที่มันทำให้เราโกรธขึ้นมาเนี่ย รีบตัดมาที่ลมเลยนะคะ ตัดมาที่ลม ตัดมาที่ลมเลย ใช้ลมหายใจแรงๆ หรืออั้นลมไว้นะ อั้นลมหายใจไว้ รับรองเลยนะคะ มันจะตึง มันจะล็อกสิ่งที่จะทำให้เรา มาเป็นมโนกรรม วจีกรรม หรือกายกรรมที่ทำร้ายผู้อื่น ทำร้ายตัวเองและทำร้ายผู้อื่นได้ คนที่ไม่มีสติเนี่ย ไม่มีสติอยู่กับลมเนี่ย เพ่งโทษไปที่คนอื่นนะ ตัวเองกำลังจ้องกำลังเพ่งไปที่คนอื่นว่าคนอื่นทำผิด คนนี้กำลังทำผิด ผิดกฎผิดระเบียบผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวเองกำลังทำชั่วอยู่นะ ปากเนี่ยไปพูดชั่วไปตำหนิเขานะ กำลังตำหนิเขาอยู่เนี่ย วจีกรรมนะ พระพุทธเจ้าให้เรานี่ ขัดเกลาตัวเองนะ ไม่มีหน้าที่ไปขัดเกลาคนอื่น แม้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ จะเป็นเจ้านายคน จะเป็นหัวหน้า จะเป็น ผู้ยิ่งใหญ่อะไรทั้งหลายที่หลงตัวเองว่าจะต้องไปควบคุมลูกน้องควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่า แม้แต่เป็นเจ้าอาวาสอะไรก็แล้วแต่จะไปควบคุมคนในวัดเป็น ผู้ปฏิบัติเป็นชีเป็นพระเณรน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าอาวาสต้องมีสติอยู่กับลมหายใจ ถ้าไม่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยเจ้าอาวาสคนนั้น พลาดได้นะคะ เอาจิตไปเพ่งโทษคนอื่นว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำไม่ดีคนนั้นทำชั่วเนี่ย ไม่ดีนะคะ ตัวเองอยู่ในบรรพชิตอยู่ในสมณะ ถ้าเราส่งจิตออกไปเพ่งโทษคนอื่นอันนี้ ผิดวินัยละ ผิดวินัยอย่างร้ายแรงเลย เราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินคนอื่นว่าผิดหรือถูก เรามาบวชอยู่ในวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักบวช พระหรือชีหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่อยู่กับอานาปานสติไม่ทำให้ตัวเองนี่ หลุดพ้นจากกิเลสตัวนี้ได้เนี่ย ไม่มีทางเลยจิตที่จะเป็นอิสระจิตไม่เป็นกลางแน่นอนเห็นคนอื่นดีเห็นชั่ว นะลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนะมันจะมีอย่างนี้นะมันมีอคติไง นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นให้ทุกคนกลับมาที่ลมหายใจ อย่าสำคัญตนว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนจะเป็นใครยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่าสำคัญตนให้อยู่กับอานาปานสติและจะปลอดภัยแน่นอน ปิดอบายภูมิแน่นอน ถ้าไม่อยู่กับอานาปานสตินะอย่าคิดเลยตายไปเมื่อไหร่เนี่ย จิตไปคล้องแวะอยู่สิ่งไหนจะไปตรงนั้นเลย จิตไปคล้องแวะอยู่กับกามคุณทั้งห้า จิตไปคล้องแวะกับความโลภความโกรธความหลงหรืออะไรก็แล้วแต่ เข้าไปตรงนั้นเลยนะคะเสวยภพภูมินั้นทันทีเลย แม้แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยภพภูมิน้อยใหญ่ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมาในความคิดความคิดเนี่ยคือภพภูมินะ เมื่อเราคิดดีขึ้นมาเราก็จะเสวยสุคติภูมิหรือเทพภพภูมิเทวดาหรือพรหม ถ้าคิดไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ทุคติภูมิทันทีเลยเห็นไหมคะฉะนั้นผู้ชมนะเพื่อนๆทั้งหลายเมื่อเรารู้วิชาแล้วคืออยู่กับอานาปานสติอยู่เสมอๆตัดกามราคะตัดทุกข์ตัดความโลภความโกรธความหลงตัดปฏิฆะ ตัดอคติลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะ ใคร่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะฉะนั้นอยู่กับอารมณ์หายใจนะคะอย่าให้เสียชาติเกิดไหนๆก็เกิดมาแล้ว อย่าคิดว่า เรามีตังค์แล้วเราสวยเรารวยเราหล่อเราเป็นยิ่งใหญ่แล้วเป็นผู้ยิ่งใหญ่ควบคุมคนอื่นได้แล้วไม่ปลอดภัยแน่นอนถ้าไม่อยู่กับอานาปานสติยิ่งมีแก่เพ่งโทษคนอื่นมีความลำเอียงนี่อันตรายมากเลยนะคะฉะนั้น ลองมาอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอนะคะนี่เป็นการ แชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยฝึกอานาปานสติทุกอิริยาบถทุกอย่างเกี่ยวกับลมหายใจมามากมาย เกิดสภาวะอะไรมากมายนะคะ ก็พอเราเกิดสภาวะหรือว่าเราอิสระแล้วเนี่ยเราก็อยากจะพูดสิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ยมันหลุดพ้นจริงๆนะคะ หลุดพ้นจากความคิดนี่แหละ ความคิดทำให้ทุกข์เป็นสมุทัยนะคะ ฉะนั้น นะกลับมาที่ลมเลยนะคะ อย่าไปกังวลเรื่องคนนั้นคนนี้คนโน้นคนนี้หรือว่ากังวลเรื่องระเบียบวินัย หรือว่าข้อวัตรปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่นะคะกลับมาที่ลมให้บ่อยๆให้มากๆ อื่นๆมันจะตามมาเองนะคะ ทุกคนเนี่ยมีจิตใจ คิดเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกอันเดียวกันนะคะ มันความกิเลสหรือความโลภความโกรธความหลงมันอันเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเราอย่าถือว่าตนเองนี่สำคัญที่สุดใจที่สุดให้กลับมาที่ลมเลยนะคะ ให้กลับมาที่ลมแล้วก็ยอมรับในความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันนะจะเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่ามองคนอื่นในแง่ร้ายนะคะ อันนี้เป็นบาปอกุศลอย่างยิ่งเลยนะคะ ให้กลับมาดูลมหายใจ แล้วเราจะตัดกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ ตัดบาปอกุศลเหล่านั้น ยิ่งมองเพ่งโทษคนอื่นมากเท่าไหร่ เรายิ่งทำบาปทางมโนกรรมวจีกรรมและกายกรรมทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย ตัวเองก็เดือดร้อนเพราะว่าตัวเองเสวยทุกขติภูมิอยู่ขณะนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ให้ข้อคิดนะคะ อยู่กับอานาปานสติ ดับทุกข์ได้ดับความคิดได้แน่นอนนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ